สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ รีวิวต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ ที่นำแกะกล่องคุณนายตื่นสายออกมานะคะ จากการสั่งคุณนายตื่นสาย ชนิดใบด่างมานะคะ เพื่อนๆว่าในช่วงของการส่งหน้าฝนนะคะ ช่วงที่ฝนตกเนี่ยลักษณะที่เราจะได้รับกิ่งพันธุ์นะคะ โดยรวมเลยนะคะ อาจจะมีดีกว่านั้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีแค่ใบหลุดร่วง แต่ไม่ถึงกับช้ำน้ำหรือว่าเป็นลักษณะของเอ่อการคายน้ำของลำต้นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจังหวัดนั้นนั้นสวนนั้นๆเนี่ยฝนตกหนักมากแค่ไหนนะคะ วิธีการน้องก็บอกไปแล้วก็คือแกะออกจากกล่องนะคะ แกะกระดาษออกแล้วก็นำกิ่งพันธุ์นะคะ ถ้าเกิดว่าถึงขั้นที่ใบช้ำแล้วใบเน่านะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆล้างน้ำนะคะ เอาสะบัดสะบัดในน้ำเอาน้ำใส่กะละมังแล้วก็สะบัดสะบัดเอากิ่งที่เอาใบนะคะ ที่หลุดร่วงแล้วเน่าเนี่ยออกนะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะแค่เพียงแค่ว่าใบร่วง แต่ว่าไม่ได้เน่าไม่ได้คายน้ำนะคะ ไม่ได้แฉะ ให้เพื่อนๆนะคะ แค่สะบัดสะบัดเอาใบออกเฉยๆนะคะ ใบที่หลุดร่วงเนี่ยก็คือสะบัดสะบัดแล้วก็เอ่อแยกกิ่งพันธุ์ออกมานะคะ แยกกิ่งพันธุ์ออกมาแล้ววางผึ่งลมให้แห้งนะคะ วางผึ่งลมไม่ต้องเก็บไว้ในกล่องนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องพรมน้ำนะคะเพื่อนๆ แต่ในกรณีที่นอมรีวิวนี้ก็คือมันมีใบหลุดร่วงเหลือไว้กำหนึ่งนะคะ เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อันนี้คือทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยกิ่งพันธุ์สดเหมือนเดิมนะคะ สวยงาม ปกติแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีอุปสรรคในการที่จะปลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกข้อใบออกมาตามตามข้อที่เขาหลุดร่วงอะค่ะ เขายิ่งแตกไวนะคะ ใบใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็ยิ่งแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็นกำที่นอมรีวิวไปเมื่อกี้นะคะ ที่แกะออกมาแล้วเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ ถ้าเป็นลักษณะดำๆแบบนี้ก็คือใบเขาเริ่มใบเขาเริ่มช้ำแล้วก็เริ่มเน่าแล้วนะคะ ให้ให้เหมือนให้อย่างที่คลิปเมื่อกี้เลยนะคะ ให้ล้างน้ำนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าใบแค่หลุดร่วง แค่ใบหลุดร่วงแต่ยังไม่ได้ช้ำไม่ได้เน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีไม่มีแบบว่าคราบๆแบบนี้ที่ติดตามลำต้นอย่างเงี้ยค่ะ เราแค่สะบัดออกแล้วก็วางผึ่งเอาไว้นะคะ แล้วรีบนำปักให้ไวที่สุด การปักไวที่สุดเนี่ย การฟื้นตัวของลำต้นของคุณนายตื่นสายก็จะฟื้นตัวได้ไวนะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำในกระมังแล้วก็แค่แกว่งแกว่งแกว่งนะคะ เนี่ยพวกคราบพวกนี้ก็จะหลุดออกแบบนี้เห็นไหมคะ ก็จะสะอาดแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ผึ่งเอาไว้ให้แห้งก่อนนะคะ ผึ่งลมนะคะ ไม่ได้ผึ่งผึ่งแดดนะคะ ไม่ต้องเอาไปตากแดด วางไว้ในที่ที่ร่มนะคะ ไม่มีไม่มีละอองฝน ไม่มีแสงแดดนะคะ เดี๋ยวกิ่งพันธุ์เขาก็จะแห้งแล้วเราก็นำไปปลูกต่อได้เลยนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวน้ำผึ่งเอาไว้แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นน้องก็จะนำไปปลูกนะคะ แล้วทีนี้นำจะทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าลักษณะกิ่งพันธุ์ที่ได้มาแบบนี้นะคะ ลักษณะกิ่งพันธุ์เนี่ยเป็นถือเป็นเรื่องปกติในช่วงของฤดูกาลฤดูฝนนะคะเพื่อนๆฤดูฝน อย่างที่บอกเลยคือกิ่งพันธุ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างอวบอิ่มน้ำมากๆนะคะ มีการดูดน้ำเข้าสู่ลำต้นแล้วก็ใบมากๆเลยนะคะ เวลาที่เขาอบอยู่ในกล่องเขาก็จะมีการคายน้ำ ผัดใบนะคะ ผัดใบออกนะคะ เพื่อเพื่อการเอาตัวรอดนะคะ เขาก็จะเป็นการคายน้ำแล้วก็ผัดใบออก เพื่อที่จะลดปริมาณในการที่จะเขาขาดน้ำอะค่ะ เขาไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงไม่มีสารอาหารนะคะ เขาก็จะผัดใบออก พอพอคอเขาผัดใบออกเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาโดนน้ำใบเขาโดนน้ำใบเขาก็จะช้ำๆแล้วก็เน่าแบบนี้นะคะ แต่ว่าอย่างบอกอย่างที่บอกเลยคือไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวนำจะรีวิวนะคะ ไปปลูก ปลูกวันแรก ปลูกสิบวัน ปลูกยี่สิบวัน ปลูกสามสิบวันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ จะรีวิวให้เพื่อนๆดูกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคุณนายใบด่างนะคะ สีใหม่ๆ ที่นำนำเข้ามานะคะนำเข้ามาปลูก นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาส่งจากสวนมาประมาณสาม สามวันนะคะ เพื่อนๆสามวันนะคะ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะ เอ่อลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าปลูกติดไหม ปลูกติดแน่นอนนะคะ ปลูกติดมั่นใจมากๆ เพราะว่าตั้งแต่ทำสวนมาเจอแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าในลักษณะของบางสวนหรือว่าเพื่อนๆที่ได้รับกิ่งพันธุ์จากนอมไปเนี่ย คือนำจะตัดกิ่งพันธุ์สดตอนเช้านะคะ เพื่อนๆตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลย ตัดกิ่งพันธุ์สดๆนะคะ ให้เพื่อนๆ แล้วก็พอช่วงสายน้องก็จะผึ่งพัดลมนะคะ ผึ่งพัดลมให้แห้งนะคะ ให้กิ่งของเขาเนี่ยคายน้ำให้มากที่สุดนะคะ ให้กิ่งพันธุ์เขาแห้งสนิทมากที่สุด แล้วก็ถึงจะแพ็คลงกล่องนะคะ ลักษณะที่ถ้าเพื่อนๆบางคนที่ได้ไปนะคะ ถ้าแค่ใบหลุดร่วง ไม่ถึงกระช้ำแบบนี้ก็คือช่วงนั้นเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ฝนไม่ค่อยตก แล้วก็มีการผึ่งพัดลมเป็นอย่างดีนะคะ ใบเขาก็จะแค่หลุดร่วงไม่ถึงกับเน่าแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงไหนที่ ฝนตกหนักๆซ้ำกันไป หลายๆหลายๆวันอย่างเงี้ยค่ะ เขาเป็นไม้อิ่มน้ำ เพราะฉะนั้นเขาจะคายน้ำแบบนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าปลูก ครั้งแรก สิบวัน ยี่สิบวัน สามสิบวันจนเขาออกดอกนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องก็รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พูดคุยกันให้เข้าใจนะคะ จะได้มีความสุขในการปลูกดอกไม้นะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่สนใจอยากปลูกนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม สอง แปด จะแอดไลน์ก็ได้หรือว่าจะโทรก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ